ครับเพื่อนๆมาในดอกดินกะ มาเฮ็ดเรื่อง เกี่ยวกับ เกษตรอีกเช่นเคยนะครับมื้อนี้ก็จะมาแช่ขุยมะพร้าวนะครับในการ ที่จะนำไปผสมดิน ดินเพาะชำดินปลูกนะครับ เป็นอย่างเขาต้องแช่น้ำนะครับเพราะว่าในขุยมะพร้าวนะครับสดๆใหม่ๆนี่จะมีสารชนิดหนึ่งที่ เป็นอันตรายต่อรากพืชนั่นเอง นะครับ ก็ต้องเอามาแช่ไว้ก่อน นะครับแช่สองคืนสามคืนหรือว่าจะ อ่า มักในถุงก็ได้นะครับมักในถุงก็ได้โดยวิธีการที่เราไป เปิด กระสอบนะครับถ้าเพื่อนๆมี โอกาสได้ซื้อกระสอบใหญ่ๆนะครับกระสอบปุ๋ยใหญ่ๆ นะครับบางที่ค่ะ นะครับนี่ดอกดินบ่ได้กระสอบปุ๋ยใหญ่นะครับเป็น ถุงพลาสติก ก็ ถุงละสิบห้าบาทก็ซื้อมานะครับเป็นบางร้านนะครับบางร้านก็จะขายยี่สิบบางร้านก็จะขายสิบห้าแต่ว่าในชุมชนของดอกดินเพิ่นเอามาขายถุงละสิบห้าบาท นะครับก็เป็นการ เป็นการดีนะครับ แต่ก่อนเพิ่นบอกมานะครับดอกดินบอกว่า อ่า ในการเฮ็ดเกษตรนะครับ ในการปลูกต้นไม้หรือว่าเพาะต้นไม้นี่แกลบในชุมชนเฮาก็พอมีเพราะว่ามีโรงสีนะครับแต่ว่าขุยมะพร้าวนี่บ่มี ขุยมะพร้าวมะพร้าวสับนี่บ่มีนะครับให้เพิ่นซื้อมาไว้แน่นะครับ พร้อมกับจุลินทรีย์ อี เอ็ม นะครับเพื่อจะ ซอยนะครับเพิ่มจุลินทรีย์ในดิน นะครับให้ต้นไม้เจริญเติบโตดี ดอกดินก็จะเอามาแช่น้ำไว้ซะก่อนนะครับจะคืนสองคืน ก็จะแช่น้ำพอแต่ถ่วมนี่แหละครับ เพื่อให้สาร นะครับที่เป็นพิษ นะครับได้ออก ดอกดินก็จะผสมดินปลูก นะครับ ผสมดินชำนะครับเราอยากชำ ต้นไม้ชนิดใดเราอยากเลี้ยงต้นไม้ชนิดใดเราก็ เอาอันนี้แหละครับเป็นส่วนผสมของดิน เพื่อนๆนะครับบ่ได้ใส่หลายก็ว่าเป็นหยังนะครับซื้อมาทิ้งๆให้ตากแดดตากลมไว้นะครับก็จะได้ ขุยมะพร้าวเก่านะครับที่บ่มีสารเทนิน เว้าถือบ่ดอกนะครับเรื่องวิชาการดอกดินบ่รู้เพราะว่าเป็นเกษตรกรบ้านๆความรู้ งูๆปลาปลา นะครับพ่อแม่พาเฮ็ดพาทำกับบ่มีพื้นที่เจ้าของก็มีแต่ที่เซา นะครับ ปลูกอยู่ปลูกกินในโพ้นไร่โพ้นนา นะครับเมื่อมีโอกาสเฮ็ดสวน นะครับ เฮากะ เอา วิธีการ นะครับที่เฮ็ดที่ทำมาแชร์ให้กับเพื่อนๆนะครับบางคนก็อาจจะรู้บางคนก็อาจจะบ่รู้ ท่านที่รู้ก็เลื่อนผ่านได้เลยครับท่านที่บ่รู้ก็ลองฟังเมืองเพื่อว่าเป็นประโยชน์นะครับสำหรับเพื่อนๆที่ ทำสวนนะครับ โดยเฉพาะซุมื้อนี้นะครับ เขายากมากแพงพี่น้องเอ้ย นะครับ ปลูกอยู่ปลูกกินมีคลังอาหารหลังบ้านของเฮานี่เฮาก็จะได้ นะครับสิ่งที่ ย่างเข้าไปหลังบ้านข้างบ้านข้างหัว นะครับบ่อึดแนวกินจังซั่นละพี่น้องนะครับ โดยเฉพาะพี่น้องชาวสวนและกับ พี่น้องวัยเกษียณ นะครับ สำหรับท่านที่เพิ่นร่ำเพิ่นเรียนมานะครับครูบาอาจารย์เพิ่นก็ย่อมมีความรู้ในระดับหนึ่งแต่ว่าเพิ่นบ่ทันมีโอกาสเฮ็ดเฮา นะครับตาสีตาสา บ่เคยได้ เรียนรู้ บ่เคยได้ไปดูงานทางใดก็ เห็นคลิปดอกดินนี่ ก็ลองฟังเมืองนะครับเฮาแช่น้ำไว้ซะก่อนเด้อเพื่อนๆนะครับก่อนที่เอาไป ลงดินผสมดินปลูกใหม่ในกระถางใหม่ อันใดก็แล้วแต่นะครับเมื่อ เฮาต้องการ นะครับ ผสมขุยมะพร้าวนี่ให้มันล้วนซุยนะครับมันจะได้ล้วนซุยดินนี่จะบ่แน่นนะครับเวลารดน้ำ อ่าโอเคแล้วครับ ใส่น้ำพอถ่วมประมาณนึงนี่แหละครับบ่ได้ใส่หลายหรอกนะครับให้เขาอมความชื้น สารต่างๆที่อยู่ในขุยมะพร้าวนี่เขาก็จะออกนะครับต้นพืชต้นไม้ของเขาก็จะได้บ่ได้เป็นพิษ นะครับส่วน กระบะปูนนั่นก็เป็น นะครับแกบดิบที่มักนะครับก็จะขุยมะพร้าวนี่ก็จะเป็นส่วนหนึ่งนะครับ ต่อไปดอกดินก็จะไปหาดินนะครับ ดินผสม ปลูก นะครับเพื่อจะ ปลูกต้นไม้ นั่นเอง ต้นไม้ชนิดใดก็ได้เพื่อนๆนะครับบ่จำเป็น ที่จะต้องเป็นอันนี้เฮาสิปลูกบักพริก บักเขือพริกเกลือเหือพายสุสิ่งทุกอย่างเฮาจะชำต้นไม้ นะครับ แกบกับขุยมะพร้าวเป็นส่วนที่ เฮ็ดให้ รากของ กิ่งไม้กิ่งพันธุ์ที่เฮาต้องการตัดมาชำนั้นเจริญ นะครับงอกงามดีหรือว่าแตกรากได้ดีนั่นเองนะครับ การที่จะออกราก แตกราก ก็ขึ้นอยู่กับดินโปร่งนะครับถ้าดินแน่นนะครับก็ จะส่งผลต่อ กิ่งปักชำของเฮานะครับสำหรับพี่น้องที่บ่รู้นะครับอืม ผู้บ่เคยเฮ็ดผู้บ่เคยชำส่วนท่านที่เคยชำ นะครับกิ่งไม้ต่างๆก็ต้องกราบขออภัย นะครับท่านอาจารย์ หรือว่ากูรูทุกๆท่านก็แล้วกันนะครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับ สวัสดีครับ